อ้าววันนี้พาพ่อไปอะไรอีกลูก
ให้ให้อาหารปลา
ด้วยอะไรลูก
กล้วย
กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
เออไปกันเลย ไปมาแล้วครับมาแล้วครับกล้วย ครับ นี่นั่นโอ้ย ครับ กล้วยน้ำว้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับผม โอ้เอา
ปลาของเจ้า
ทำเงินทำเงินก็จะกินด้วยทำเงินก็จะกินด้วยอ่ะทำเงินกิน ทำเงินก็จะกินด้วย <laughs> โอ้ ก็ชอบครับ นี่ เขาก็ชอบครับกล้วยครับกล้วยทำอะไรได้หมดครับกล้วยน้ำว้าใช่ไหมลูกโอ้ตุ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่
ครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับปน นั่น อ่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม